ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกนะครับ ถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่ สองเก้าสี่เก้า นะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แพ็ค เอส เอ็ม ห้าเก้าเก้า ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ เอ็กซ์ แอล สองสามห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ ดู วี ไอ พี ครับ ปกติมัน สองร้อยห้าสิบ วี ไอ พี อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ สองร้อยสามสิบ โคตรโหดอะครับ นะ ถูกมากเลยนะครับ นะ ถ้าไอถ้าใครสนใจก็นี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับ นี่เลย ทักไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ จะได้ทักไปถูกนะครับ เพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง Mie มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะ ขอบคุณครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ทั้ง สามสิบสาม ท่านนะครับนะ นี่เลยนะครับ รายชื่อนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับ เพื่อนๆนะ นะ มาเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับ <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับนะ พอดีกิจกรรมใหม่อะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ย กิจกรรมใหม่ตรงเนี้ย คือผมได้ไปเข้าไปเล่นแล้วนะครับ เหมือนรอบก่อนๆนะครับ รอบก่อนนะมันจะได้เป็นการ์ดใบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูก่อน รอบก่อนผมเปิดได้ มันจะเป็นกิจกรรมขึ้นมานะครับ เอ้า อ๋อ ไม่มีตังค์ยี่ที่เอ้ย ไม่มีตังค์เปลี่ยน โคตรโหด จนจัดนะครับ <laughs> ไม่มีตังค์เปลี่ยนการ์ด เจ็ดเค โอเคนะครับ ผมก็เปลี่ยน นี่นะครับ มันเป็นการ์ดใบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่มาใหม่ครับ เพื่อนๆ วันนี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆมาใหม่ครับ จากห้า มันเป็นสิบครับ เฮ้ย ผมโชคดีมาก ผมเปิดได้ครั้งหนึ่งได้เลยนะครับ เนี่ย พอกดมาเราจะได้เป็นเคสนะครับนะ ผมจะมาเดินเคสนะครับ พร้อมกันเลยนะครับนะ ผมยังมือสั่นอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย มันเกือบเท่าการ์ดบอสอะ การ์ดบอสมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ การ์ดนี้มัน สิบเปอร์เซ็นต์ อะ โอ้โห การ์ดบอสใบละ สี่ร้อย สามร้อย เอ็ม เพื่อนๆ เถื่อนเกิน รีบดึงไว้เลยนะครับ ถ้า ถ้าเราได้อะ หรือถ้าเราได้สองใบ เก็บไว้เลยนะครับ ดองไว้เลยนะครับ อนาคตมี ร้อย เอ็ม แน่นอนนะครับ เซิร์ฟจีนอะ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ ดองไว้เลยนะครับ นะ ไม่ต้องขายนะ ผมเห็นมีคนเอาไปขายใบละ หกแสน เย็ดเข้ ขายได้ยังไงเนี่ย นะ เดี๋ยวผมฆ่าก่อนมาให้เราตีมอนนะครับ ผมผมลงเมื่อกี้อ่ะผมลืมอัดผมอัดคลิปไปแล้วนะครับมันไม่ติดอ่ะโอ้โหสวยจริงๆนะครับนะ ไม่เป็นไรนะครับมาช้า <laughs> ดีกว่าไม่มานะครับนะ โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับเพื่อนๆเห็นในกลุ่มเขาบอกว่า เป็นมินิเอ้ยเป็น Mvp กับมินิ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ได้ธรรมดานะครับเนี่ยการไปเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่าได้เยอะแล้วนะครับแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โหสุดจัดนะครับ นะเรามาทำเคสพร้อมกันเลยนะครับผมยังเหลือลงอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงนะครับเผื่อสุ่มได้นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ ไปเราก็ทำตามเคสเขาบอกเลยนะครับเคสอาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ เคสยาวเลยนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับเพื่อนๆว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะเราสามารถซื้อได้นะครับ เราสามารถซื้อได้ สมมุติเราไม่มีดวงเปิดเราก็ไปซื้อเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าจะซื้อยังไงเดี๋ยว ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตทำเคสก่อนนะครับ ขออนุญาตทำเคสก่อน มาใหม่ครับโคตรเถื่อนเลยนะครับ โอเคอาจจะยาวหน่อยนะเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยาวๆอันเก่าอ่ะยาวมากกว่าจะจบนะครับ อันนี้ก็น่าน่าน่าจะยาวเหมือนกันนะครับผมว่า โอเคแล้วก็คุยเคสไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เสียดายผมอัดคลิปไว้แล้วมันไม่ติดนะครับตอนแรกอ่ะ อันนี้คืออันนี้คือกดรับเคสแล้วนะครับมันก็เราก็เดินตามเคสมาเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบผมมาเลยนะ ง่ายครับ บางคนยังไม่รู้ใช่ไหมครับเพื่อนๆเอาไปขายเลย <laughs> เห็นเห็นมันมีราคาใช่ไหม ก็เอาไปขายเลยนะครับเสียใจนะครับผมไม่เข้าใจว่าเขาขายได้ยังไงนะครับไปละหกแสนนะ ถ้าดองไว้อะผมว่ามีสิบมีห้าสิบเอ็ม อะ มันการ์ดตี มินิไอและ Mvp นะครับเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับ ขนาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังตอนนี้ปาไปกี่ เอ็ม แล้วหก หก เจ็ด เอ็ม แล้วครับโอ้โหแพงมาก พอการ์ดใบใหม่มาผมบอกเลยว่าอันเก่ารีบขายเลยนะครับอันเก่านี้จะตกนะเพราะว่าใครจะไปเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะใช่ไหมเขาคนมันต้องเอา สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว รีบขายเลยนะครับไม่งั้นตกนะครับ เนี่ย แต่ถ้ากดทำเคสเสร็จแล้วมันจะไม่สามารถขายได้นะครับ แต่มันจะขายเป็นใบแปลงได้นะครับ ใบทำเคสอ่ะ อ่า อันนั้นขายได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันดองได้กี่วันนะ ถ้าผมได้อีกหนึ่งใบผมก็จะดองไว้นะครับ ผม ผม ผมขอแค่ ห้าสิบ เอ็ม ก็พอนะครับ ผมไม่ดองไว้เยอะนะ กลัวแบบหมดเขตอย่างเงี้ย <laughs> จบเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำเคสไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ยาวเติบนะครับเนี่ย ยาวครับ ยาว เฮ้ย เสียงดังหรือเปล่า อ๋อ เสียงไม่ดังนะครับ พอดี มันจะยาวกว่าอันเดิมไหมเนี่ย เฮ้ย หรือว่าเสร็จแล้ว แค่นี้เองเหรอ เอ้า ไปไหนต่อเลยทีนี้ เอาได้แล้วครับเพื่อนๆ นี่ไงครับ เอช เค เอ็ม วี พี และมินิ สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรโหด ฝาก เอ ที เค ได้สามนะครับ แต่ตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะฝากไว้แล้วกัน มันขายไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ฝากไว้ อ่า อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มีขายนะครับ เข้ามาตรงแบบภาพนะครับ อ่า เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่นะครับ เข้ามาตรงไอเทม แล้วก็อันที่สามเนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ มีขายครับเพื่อนๆ เนี่ยเขาขายได้ยังไง เพื่อนดูคนซื้อ สี่พัน เยโด <laughs> โหดจัด ผมก็แย่งซื้อเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมซื้อสี่ใบเลย เงินไม่มีนี่หว่า สี่ใบผมไม่ได้เลยนะครับ รับเงินคืน สอง เอ็ม อ่า ซื้อใหม่นะครับ ผมขอซื้อใหม่นะ ไปเพื่อน ซื้ออีกรอบนะครับ โอเค มันอาจจะ มันต้องได้แหละครับผมอ่ะ เงินไม่มีอีกแล้ว มันมีอันเก่ามันมีอยู่ น่าจะดอยแล้วแหละครับ อัน มันจะมีอันเก่าด้วยนะครับ อันเก่าคล้ายๆกันเนี่ยครับ อย่าไปขายนะครับเพื่อนๆ เนี่ยกดเมื่อเรา เมื่อเรากดสุ่มได้แล้ว แล้วก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะมีเคสเขียวๆขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ย ต่อตรงนี้ลงมาเป็นเคสเขียวๆนะครับ ให้เรากดเลยนะครับ หายังไงนะครับ นี่ตามผมมาเลยนะครับ อ่า ตามผมมาเลยนะครับ หายังไง มันจะสุ่มนะครับ ไม่ได้ทุกคนนะ เพื่อนๆ เมื่อกี้เห็นไหมคนดึง คนแย่งกันดึง สี่พัน คนนะ โคตรโหด ผมก็ยังแย่งนะครับ อนาคตมีใบละ ห้าสิบ เอ็ม แน่นอนนะครับ เนี่ยเข้ามาตรงนี้ครับ เอ้ย กดเปิดออโต้นะครับ นี่เข้ามาตรงนี้แล้วก็กดนะครับ เข้าตรง เข้าเป็นกลุ่มนะครับ มันจะได้ไวนะครับ อันขวามือนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากรอก็เข้าอันซ้ายก็ได้นะครับ ไปโซโล่เดี่ยวก็ได้นะครับ มอนมันตีง่ายนะ แต่ผมกลัวมันยาวนะครับ กลัวมันนาน ก็รอนะครับ เขาน่าจะไม่กดละคนเนี้ย เขาน่าจะหลุดนะครับ โอ้โห เอเคเอ้ย มาหลุดอะไรตัวเนี้ย กดดิเพื่อน ออก ออกไม่ได้อีกนะครับเนี่ย ออกดีกว่าครับ ไม่ได้ โอเค เข้าใหม่นะครับ ได้ไหม ไม่ได้ครับ มัน มันคาจับคู่อ่ะ เขาไม่กดหรอก โอ้โห เสียเวลา ไป สี่สิบ วิเลยนะครับเนี่ย มันจะลงวันหนึ่งมันจะลงได้สอง สองครั้งนะครับ นะ ผมลงไปแล้วรอบหนึ่งก็ได้เลยนะครับ ของขวัญปีใหม่เลยนะครับ เปิดรอบแรกได้เลยนะครับ โอ้โห ผมนี่เสดิร์ดเลยนะครับ ในใจอ่ะผมคิดว่ามันจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมไปดูในกลุ่มมา เย็ดเค สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไป เลทโก้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้โห ผมดีใจมากครับ <laughs> นะ ดวงผมปีนี้น่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> เฮ้ย เผื่อมันจะได้อีกนะครับเนี่ย ไป ลุยเพื่อน เผื่อได้อีกนะครับเนี่ย เปิดออโต้ทิ้งไว้เลยนะครับ ไปนะครับ ลุยยาวเลยนะครับ เพราะว่าคนเยอะยังไงก็ดีกว่าคนน้อยนะครับ จะได้ไวนะ ขอให้ผมอีกหนึ่งใบนะ ผมจะดองไว้นะครับ เพราะว่าผมได้มาแล้วนะครับ นี่ โอ้โห เพื่อนๆดู สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเท่ากับการ์ดบอสเลยนะครับ เพื่อนๆ การ์ดบอส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โห สุดเกินครับ ขนาดอันเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคายังโหดเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดจัดอะนะ ถ้าใครมีบางคนไม่รู้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เอาไปขายเลย <laughs> จบครับ ถ้าใครเอาไปขายเลยอะนะ ผมอาจจะลงคลิปนี้พรุ่งนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันลงไม่ทันแล้วนะครับ กว่าจะตัดต่อกว่าจะอะไรเสร็จก็ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ มันยังกิจกรรมอีกยาวนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ แต่มันก็ จบเองของมันนะครับ โอ้ ปีใหม่ยังไม่จบเลยนะครับเนี่ย ตุ้มๆเลย โอเคเราก็ ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ โอ้ผมปริมาณในนั้นครบละ ดีใจมากเลยนะครับนะผมทำคลิปเลยอันก่อนอะ ที่ผมไม่ทำคลิปเพราะว่าผมผมไม่ได้นะครับผมไปได้ช่วงหลังๆนู่นอะผมก็เลยพอกระเทินไม่ทำนะครับแต่เนี้ย ผมได้อันแรกเลยนะครับเปิดอันแรกได้เลยนะครับโอ้โห ผมคิดว่าเฮ้ยทำไมมัน drop มันง่ายขนาดนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดดูอีกอันหนึ่งนะครับว่ามันจะ work ไหม ถ้าได้มานี้ผมว่าผมน่าจะสุดแล้วนะครับ <laughs> โอเค จบแล้วนะครับอ่ากล่องก็เด้งเข้ามานะครับแล้วก็มากดตรงนี้นะครับอย่าลืมกดนะ แต่ผมไม่มีแล้วนะครับมันก็จะไม่ขึ้นนะไปกลับเลยนะครับ Let's go เฮ้ย ผมลุ้นนะครับ ขอกด โอ้โหไม่ได้ครับ ไม่ได้นะ มันจะมีขึ้นมาซ้อนอีกนะครับเสียดายมากไม่ได้ครับ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาใหม่นะครับนะวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องได้นะครับไป Let's go แล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมครับบ๊ายบายครับ